ละครับก็มาเอาละครับก็มาอยู่ในช่อง DY Channel กันอีกเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าของใครที่เพจ แปลแล้วไปต่างโลกนะครับ ไปเลย เออลืมไป วันนี้จะมีสองเรื่องที่จะลงนะครับ อืม การบ่มเพาะพลัง สามารถทำอะไรก็ได้ตามต้องการ เออ ฉันเฉินหมิง โลกได้ถูกปกป้องปกครองด้วยคนสี่คน คานฉันหมิง ทุกคนล้วนถูกปลูกฝังด้วยพลังวิญญาณ ไม่มีใครทราบชื่อที่แท้จริง เพื่อความเป็นอมตะไข่หมิงหมิง แต่ฉันกลับไม่สามารถปลุกพลังอมตะได้ ฉันเกิดมาในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า แต่น้องสาวของฉัน ไม่นะ ความสุขสุดท้าย เฉินเฟยทำไมถึง จะนำพา ความตาย แล้ววันหนึ่ง ก็ได้พบเขา ไป ฉัน เข้าใจแล้ว ภาพอาจจะมัวๆนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ พลังที่แสน สะพรึง พลังที่ยิ่งใหญ่ น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ฉันจะตามหาแกไอ้ฆาตกร แกต้องไม่มีที่ยืนบนโลกใบนี้ ถึงแม้ว่านายจะพูดยังไง แต่ร่างกายของนาย ยังคงอ่อนแอเกินไป โอ้ย เออในนี้ใครเชียร์ใครวะ เชียร์ผมสีสีบอลนะ ไม่สีบอลสีอะไรนะ คน ผมสีฟ้าฟ้าเออ เพราะคนที่ฉันกำลังพบเจอ คือพระเจ้าที่อยู่ตรงหน้าของฉัน เจียงเฟยแม้ว่านายจะซ่อนอยู่ที่ไหนบนโลก แต่ฉันจะตามหาแก เพราะฉันคือเฉินเฟยอะไรเงี้ย ไปพวกแปลแปลแล้วไปต่างโลกนะครับ จบลงไปแล้ว อาจจะจบสั้นหน่อยก็ไปต่อกันที่สองเลย เอาละครับก็มาต่อกันที่สองกันเลย เออเยอะเลย กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์ได้นะครับให้ปรับปรุงอะไร เจ็ดปีแล้วณบ้าน สวัสดิการเมืองหลวง กวางวกวางกว้างเฮียอะไรเนี่ย ป้าเฉวนเออป้าเฉือน เสี่ยวเฉิน นายไม่ยกโทษให้ฉันใช่ไหม เจียงเฟย ทำไมถึง เจียงเฟยทำไม เจ็ดปีต่อมา อ้า <coughs> ชินเฉียน เธอเป็นพยานเรื่องนี้ได้ไหม เกี่ยวอะไรกับฉันจ๊ะ ออกไปเดี๋ยวนี้ เจียงเฉิน เออ เจ้าของผับ หลงอะไรไม่รู้ภาพไม่ชัดอ่านไม่ได้ตัวเล็กด้วย ยายชินเฉียง แกกล้าดี แกกล้าไล่ฉันออกงั้นหรือ ฉันไม่ใช่พวกความอดทนสูงนะ ความอดทนอะไรของนาย ต้องการอะไรกัน ทำไมพวกเราต้องตอบคำถามเธอ แต่ไม่เป็นไร เราจะเปลี่ยนหนักเป็นเบาเองใช่ไหม ใช่ครับลูกพี่ ไป อ่า ปากเสียแบบนี้ทีหลัง ออกไปซะ อ้า หนีเร็ว ช่วยเราด้วยค่ะ อสูรพยัคฆ์กำลังจะฆ่าคนแล้ว ฉันคือเฉินเซี่ยตั้ง พวกนายเห็นคนชื่อเฉินเฟยไหม แกนี่มันใช่เวลาไหม ออกไปซะ หืม โทษทีลืมบอกไป นี่คือหน้าตาของเฉินเฟย เห็นมีคนบอกว่าเขาอยู่แถวนี้ มึงวาดยังไงวะเนี่ย โอ้โห กากแมวสัสๆ แกแก้โง่เหรอ อยากตายแทนผู้หญิงคนนี้หรือไม่ หรือไงอ๋อ หัดเข้าใจสถานการณ์บ้างสิไอ้เจ้าโง่ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่านายจะฆ่าผู้หญิงคนนั้นไหม แต่ตอบคำถามฉันก่อน นายเห็นเจียงเฉินไหม หนอยเจ้าเด็กนี่ แกอยากตายมากใช่ไหม เพิง เพิงนิอะไรวะ เพลง เพลิงนิรันดร์ เพลิงมิติ ติดที่อะไรอ่านไม่ออกกันนะ จบไปตอนที่สองไปต่อตอนที่สามเลยครับ เอาละครับก็มาต่อที่สามกันเลย เอออย่างหนึ่งนะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับ ไปต่อเลย ฉันจะพาแกไปลงนรกแน่ เตรียมเปี่ยมไปด้วยพลัง อะไรวะเนี่ยอสูรนะ หมัดไฟ เจ้าเด็กนั่นก็แข็งแกร่งนี่หว่า อะไรเรียกพลังนั่น กล้าสู้กับหลัวจริงผู้นี้หรือ โอ้พระเจ้าช่วย อะไรกันเนี่ย อ้า รีบตอบฉันมาซะ ใครทักมาฟะเนี่ย โอ้ย รำคาญเสียจริง ไม่ตอบก็ตายซะ อา ก็ถามดีๆนี่ ทำไมต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก แกเห็นเจียงเฟยไหม นายคือใครน่ะ นายกล้ามาพังบาร์ของฉันได้ไง จบลงไปแล้ว โอ้โห ตบสั้นมากเลยนะเนี่ย มีไม่เกินสิบห้าหน้าหรอกเออ จบสั้นก็ไม่เป็นไร ผมที่จริงนะพวกคนดูอาจจะสนุกนะ แต่ผมเหนื่อยมาก งานเยอะ อย่าไปต่อกัน ไม่ต่อแล้วนะ เดี๋ยวพวกนี้จะลงอีกครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ